สวัสดีอ,อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเควันนี้มาเล่นเกมวอรคัสนะครับโอเคเอาเลยนี่มันตัวอะไรวะอ๋อพึ่งโอเควันนี้เราเล่นในหมวดซิงกเกิลเลเยอร์นะครับโอเคมาเข้าครับอะไรวะไม่รู้ขันมาอะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรดีวะอันนี้ก็ได้เออ เริ่มใหม่เลยโอเค Chapter o Chasing v i ơi, okay. s o n วไม่ใส่ไม่ใส่ทัชนักล่าหรอนี่มันคือฝันร้ายหรือฝันดีนี่กูแปลมั่วเว้ยอย่าไ่เชื่อมาก Chief, no, no. Follow me, and I will reveal oh, what your no. future holds. I don't know what this is all about, but I'll play along. Let's get on with it. For honor. For honor. Skillfully done. However, the orc encampment okay, is still far I off. <laughs> in order to reach the next banner, very good. The path to the next banner leads through a black area. Notice how the black area shrinks as Thrall moves through it. This reflects areas you have explored. Okay. Okay. สั่งอะไรไม่ได้เลยว้าวลูกน้อ,องว่าง่าสมมติเราคิดท,ที่น้องเราอย่าคิดตัวเรานะครับเอฟกดเอฟหนึง่งเป็นทางลัดโอเคโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนในกรณีที่เราล่ามาตรงนี้เรารไม่โดนไม่โดนเหว่คนหนึ่งนะค,ะร,ร,ครับโอ้เขียนลากอะไรอย่างงี้ะะให้เรากดชิปแล้วก็กดนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วจ็ดีไซ้ายที่ตัวตัวนั้นนะครับแล้มันจะได้มานะครับ เอยท่าโอเคใช้ท่าแล้วท่านี้เอฟเฟกของมันคือไม่รู้เหมือนกันทำมันรู้เลยเว้ยยิงมันยิง โอเคขึ้นมอแล้วเราเล่นท่าดาเมจกันนะครับอาตาแล้วมันได้ใช้ท่าทีโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นหวัดนะก็ขอโทษด้วยนะครับมาแล้วมาแล้วกชับกชัระเบิดเออโอ้ยโอ้เอฟเฟกมันจะต่อต่อไปเรื่อยนะครับเนะ โอ้มันต่อวงจรและสตอร์อะไรัหมครับเลยอไม่มึงเหรอเราเออระเบิดโอ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมาสินี่ได้แล้วออต้องเติมมานานะครับโอเคจงโซนไฟฟ้าของเทพเจ้าซะโอเคนั่ง หินนี่คงเหมือนนะคบเ็นแมงวันองนะครับซ้ำมาไหลเว้ยไม่ใช่แมงวันมั้งไม่รู้ดิโอเคนะเราเป็นภารกิจแรกนะครับเราเห็นอะไรไม่ได้ต้องคายหมดเออตายแล้วเห็นแล้วต้องคายหมดไม่ใช่ไม่ใช่เจอบอสเจอบอสแล้วสามสามห้าไม่จมตีเลยผมไม่จมตีผมก็เลือกเป็นนะครับโอเคนะครับต่อ,อ โอเคมาตัวนี้เลยนอนแม่สัตว์พุงอืลไอ้สัตว์ไข่จ้องอะไรมึงอือเอาเลยไปกินเออเอาไข่ไปกินลูกระเบิดมีหน้าทำไมงให้โอเคนะพร้อมอย่างรวดกะเร็วนะครับแอเคอย่าใช้ท้ายเพื่อนมากนะครับเห็นไหมไข่ไข่หายจ้อาเลยเห็นไหมไข่หายจ้องเลยนอนควอยอือดเลยโอเ,โอเคมาดูต่อเลยว่าจะเจอตัวปัญญาหอนเลยนะครับ ส่วนสูตรนี่ก็โอ้ยหแต่สายใจแคสติสชันนะครับ yes. <For> แต่ว่าเวลาเล่นเวลาแคสของผมนัก็ผมก็ไม่อ,อน,นั้นนะครับ <For honor. S 1> ไม่อะไรวะว้าวตัวอะไรวะ <Yes. S 1> ก็จะไม่ใช้สูตรนะครับในการแคสเกมนะครับ <can> ต,ตัวเจอตัวอะไรค้าหมดไม่ <can> ใช่พอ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 โอเคเอาซาด ตอนแรกกูนึกว่านกไอ้ตา์เอ้ย oh. ลอกแปลก็ได้ไปไมาเป็นไล่ <know> โอ้ยบอมแปลไม่ถูกเลยโอเคนะครับเราจะไม่ฟังวันพูดนะครับเป็นไรที่สำคัดโอเค okay, oh. ก็เสร็จแล้วชัปเตอร์วันนะครับ มาชั珀ทูกเลยไม่อัพทีละชั์นะครับรู้สึกว่ามันจะรลิกเดวนะครับโอเคดูไปก่อนก็ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมันจะปรับเสียงให้มันดังกว่าเดิมโอเคนี่ก็คงเป็นฐานทัพของเรานะครับเผาออกอไอพีแพรก็เตรียมแล้วทุกอย่างทีญญ่แล้วเตมียมข้ ไอ okay, okay, okay. okay, so okay, a บอลมาวลี i o อ i ไอไม่รู้วลนักดาบไหมวะโอเคนะครับก็ไปเข้าเนื้อเรื่องกันเลยโอเคขอปอก่อนดูเคลส build a baller build a warmie build a b a ล Okay. Yes. So the blinking button at the top of the screen indicates that your quest journal has been updated. To find out more about your objective, <coughs> click on the quest button. Once a peon has been ordered to harvest gold, you will automatically travel back and forth between the gold mine and your closest great hall. Here are a few additional peons increase the rate of gold collection, order wow. the harvest from the same gold mine. Okay, if you click it, then click it. Okay, let's go to the mine. The amount of gold okay. that you currently okay. possess okay. is displayed okay. in the upper right portion of the okay. screen. Okay. As peons return to your great hall of gold, your gold stockpile will increase. Okay, let's go back the hall Now that your okay. gold income is steady, you will want to produce additional peons to construct the rest of your base. To you train a peon, training a unit takes time. When your Great Hall is selected, you can see a progress indicator in the bottom middle portion of your screen. Ready to work. Something In order to support a larger population burrows will have to be constructed. โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากจะไปฟังนเกี่ยวเรี่ออะไรก็ไม่รู้โอเคต่อเลยสักครู่นะครับโอเคเดี๋ยวกลับมากันต่อนาโอเคนะครับหลังกลับมากันต่อเลยนะครับโอเคนะครับก็ต่างได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็ยังไม่ได้ไปตัดไม้อะไรเลยนะครับไปออกมาคนนึง่งใส่ไปก่อนไปโอเคนะครับเราจะมาสร้างกันเลยนะครับทำไมต้องอักเสบวะโอ้ยต้องรออีกโอ้ยเราไม่ไหวจริงๆนะครับโอเคนะครโอเคครับสร้างหลังนู้นเราใส่เกี่ยวมาหรือไป โอเคนะครับต้องขอเนื้อสูงนะครับเพราะมันรอไม่ไหวจริงมันสร้างนทีมมันชาตนะครับมัิงเลยโอ้โหอย่างรวดเร็นะครับโอเคอ๋อหัหอรใช้ัทครับเน่ดี๋ยวเางรีเพมีบอลเล็กบอลวอร์เลอร์นะครับเคยสร้างันว้กอนะครับ Now that your barracks is complete, you can begin training grunts to reinforce your army. To train a grunt, first select your barracks. Work complete, we need more boy. Now that your burrow has been completed, the peon who built it can be assigned to a new task. Continue producing grunts until you reach your quest อย่างนี้คุณต้องไปถามริวนะครับมาแล้วอีกคนหนึ่งละโอ้ยริวสิฟว่าช่างต่าเลยโอเคก็รอไปนะครับตอนนี้เดี๋ยววะเคเดี๋ยววะไม่ต้องเชียร์เลยวะอยากรุ้นกันจางพ่อจางแม่แบมืนต่ไป ห้ากลัมแนะคะร,รอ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 ,อันนี้ก็เดี๋ย้ไปสองซานอันนี้เยอะแล้วแหละจะหาคนฟังมือคนฟักฟังคนฟังนะครับ <My life. S 2> วารเทนแล้วก็เดินด่ว <My life. S 2> อ้าวไอ ออครับฟคำาจะรู้เร่ามพ้องดีนี่หรอว่าพักพวกเราวะพวกมันเลยรัครับจะบ่นทำไมว่าเออกูไม่ฟังมึงกูฟังไม่รู้เรื่อง เลยโอเคเฝ้าเมืองไว้คนเดึยนะจ๊ะว้าวบังอาจอ้าวกีตายแล้วคนแรกเลยโอ้ยมามามาให้กูรื้อมาลุยเปล่าโอ้ยจะไม่ละโอเย

select button the on เขาจะให้เราทำรายนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับอตายโอเคคนงานแ่ังไงานจะมาโอเคนะครับเราไงซ่อมนะครับโอเคเราใช้คนงานเรานะครับแล้วเ่อมปิ๊กปุ๊กปปนะครับ อ้าวทำไายตอนไหน่อวะเรายังไม่ร hmm. no. yes. no. mm ู้เลยนะครับก็ผมยังไม่รู้เลยอ้าวนี่ไม่ได้โอเคที่ใครทีมันนะครับโอเคไม่ดังจประจำใจของเ้าคือ ไร่จี๋หว่หนเลยค่ะโอเคนะครับได้ตั้งใจกันนะมึนมาทุกท่านทุกท่นไหมงเราตัดเยอะเลนะก็ทำสมทบกันจะทำอะไรกันได้นะครับโอเคแล้วเราเห็น้าในหมือนกันคะ อันใดงไปเลยล้มาเ้ยุนรกป่าวะลุกนรกป่าวเล่นเล็นรกเลยหรอไหนล่ะนายฟังรู้เรื่องยั้ยโอ้ยเดี๋ยวเดียเดี๋ยวเดวเดี๋ยวเดี๋เพวเเวเเวเเเยลวเอ อัดไม่ยังอ okay, โอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะฆ่าไม่ฆ่าโอเคเข้าใจแล้วใช่ไหมล่าเข้าใจแล้วก็อัดไม่ยังว้วาวได้พวกไม้ด้วยเจ๋ง <Master. S 1> เอาเกินแล้วเหรอ,อ ใช่เราไปไหนต่อวะทางนี้นะครับาจะเป็นทหารกระจอกนะครับอันนี้ไม่ได้มาถ้าคุณตามความจริงมาคว้าอะไรอะไรคว้นไปดูเลยอ่าครับเจออีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โหเป็นเลยที่ดูน่าหูกระลานมากครับจอบเอ้ยเดี๋ยวโอ้มันใสายแล้วโอเคไม่เป็นแล้วเราอ่านกระดูกแล้เลย ไม่ไม่ร well okay. well. wow, yes, nice ้อนโอเคว้นักเวทเวทนัทนาก่งเนากเดี๋ยวโอนะครับเราสร้างอะไรว่าบาเล็กจบระชารักใจุณสุเทนอยู่โอเคก็ช่างพอช่าง เอเคแล้วนะจะเนาสร้างนี้เพิ่มนะครับพวงนี้จะได้เพิ่มนะครับโอเคแต่ว่าแต่ะเออเปามันก็จะมีอะไรแตกต่างกันโอเคเลยโอเคแต a ้ามตัวเดียวเองเขามีไว้ับตามทางเอ้ยเดี๋ยวนนนี่ตามตัวก่อนนยชื่อลอ่ะ เเยฉันชื่อชาเม l เป็นแฟนของอัมพัชลาภาโอเคเออถอยมาเลยมาเลยมึงโอเคพวกเราลองก่อนแล้วคือว่าหไมนะมีโลกอใช่ไหมล่ะโอเคไปโดนโลกมันมาโอเคแค่นี้แหละเพนกู๊ดจะเอาโลโอเคเลยค้วนเล่นอเฟลเหรอ ม o แล้วโดโดม h แลปืนละปืนใช่มั้ยเรมีองฝุด้วยเก่งกอ่ะมีการฝึกฝนนี่แต่ฟูนเลยตอนเช้าว่ะเออนะคนเราก็แปะใช้ได้โอเคเอาส่วนตัวสุ่มตัวสัตว มาเก็บน้องไมง้นเลยเบิ hmm. ้ลอ um ีกแ right ้วเฮโอเคครับนอนแล้ก่เพมขึ้นแล้วนะคลงมาไม่ทนะคโอ้โหจะนนะมาสังสาสวเคต้องใ้ล็อกันนะโอเคยัจะเอาอะ อยอะไรวะมันเทนไอเลี่นฟอสเหรออ้ยเข็นังเนล่างหนึน่งสินะเฮ้เก็ได้โอเคโอเคเราจะทำลายไอ้พวกไอเลียนฟอสแล้วก็ทำลายไปตูปอ้าวมาเจอแล้วฟัน,นีู

มตียตัวนึงมาดุยฟ้าห yeah. okay. okay. ุ่เตียงก็อวยแลก็โอ้ยอันนั้นอวย้งเน้วยแล้วมั่้าเย้โอเคก็จบชทูยังวะ We oui. are you right. Are you alive? I'm fine, little brother. i going to go at the old one, here? Great, because we're getting out of here uh, now. Yeah. We're leaving the human lands. Okay, Le. Finally. Okay. Job right. okay. <sighs> <sighs> chapter 2, Lenny Clubs. อนะโอเคนะครับก็เอาไปว่านะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ่ hey.